สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแจกสูตรทำต้นไม้โต ในเสี้ยววินาที แบบไซส์สามเขาไม่ใช้กบสิบห้าวินะครับ เพราะว่าผมไม่มีกบสิบห้าวิเลยใช้สามเขา วันนี้ก็จะเป็นบั๊กมันผมไม่แน่ใจนะครับ มันเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นอะไรนะ น่าจะเป็นบั๊กอะซึ่งบั๊กวันนี้ผมจะมาทำก็คือ บั๊กทำให้ ต้นไม้โตเร็วนะครับ แบบโตแบบหนึ่งวิโตปั๊บเลยนะครับ สามารถ เอาไปทำแบบต้นใหญ่ได้นะฮะ คนที่จะทำต้นใหญ่นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้ามีกบฟ้านะครับ ถ้ามีกบฟ้ายิ่งดีนะฮะ อันนี้ผมไม่มีไง ก็เลยใช้สามเขาแทน สามเขาวันนี้ก็จะเป็นสามเขา เวลร้อยติดเมกานะฮะทุกคน น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบจุดยี่สิบสี่โลนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว รอมันคูลดาวน์แป๊บหนึ่งครับทุกคน ตอนนี้ก็สามเขาเราคูลดาวน์อยู่ที่ น่าจะ สามนาทีนะครับทุกคน สามนาทีนะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่มันคูลดาวน์เหลือห้าสิบวิแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะ ตอนนี้ก็เหลือ ห้าสิบสามวินะครับทุกคน เออ ผมจะมาบอกด้วยนะครับ ระหว่างใช้บั๊กกับไม่ใช้บั๊กเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อ่ะเดี๋ยวผมปลูกก่อน เมล็ดที่ผมจะมาทำวันนี้ก็เป็น เมล็ดที่ได้จากกิจกรรม ฤดูใบไม้ร่วงนะครับทุกคน ปลูกก่อนปลูกก่อน นี่ผมมีสองต้นนะ ซึ่งต้นนั้นผมทำไว้ตั้งนานแล้วนะครับ เป็นต้นใหญ่ ตอนนี้ก็เหลือยี่สิบเจ็ด วินะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูก่อนนะครับว่าไม่ใช้บั๊กมันแตกต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ตอนนี้เหลือสิบห้าวิฮะ เหลือสิบห้าวิ เหลือสิบห้าวิ รอก่อนครับ ใกล้ยังใกล้ยัง ตอนนี้โอเคโอเคโอเค นี่นะครับทุกคนผมจะมาสาธิตให้ดูก่อน ว่าไม่ใช้บั๊กเนี่ย แตกต่างกันยังไง อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยนะครับทุกคน ดูดูดู เนี่ย ไม่ใช้บั๊กมันก็จะโตเท่านี้นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวจะมาใช้บั๊กให้ดู ตอนนี้ก็ เหลือมันคูลดาวน์อยู่นะครับ สามนาที เดี๋ยวตัดภาพไปเหลือ สี่สิบวิแล้วกันนะ อ๋อทุกคนครับ ผมลืมบอกไป ใครที่จะทำต้นใหญ่นะครับ ผมแนะนำว่ามีรีเกมเมอร์เยอะๆนะครับ หรือว่าใครมีกระรอกก็สามารถใส่กระรอก แต่ผมไม่มีนะฮะขายทิ้งหมดกระรอก ผมมีเลเกมเมอร์สิบเอ็ดอันนะฮะ เพราะว่าจะมาทำแค่ แบบมันโตหนึ่งวิเท่านั้น ตอนนี้เหลือประมาณ อ่ะห้าสิบสี่วิแล้วครับ เอามา อันนี้ผมจะใช้บั๊กเลยนะคุณ บั๊กก็ไม่มีอะไรมากนะง่ายๆ ทุกคนสามารถทำได้นะครับโดยแค่ใช้สามเขาแล้วก็ ฝักบัวครับ อ่า รอรอรอ ตอนนี้เหลือ สามสิบหกวิเหลือสามสิบหกวิ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผมพูดว่าอะไรนะ ไม่ใช้บั๊กใช่ไหมไม่ไม่ไม่ใช้บั๊กมันก็จะได้ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะ โตแบบไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่นะ ถ้าจะใช้ฝักบัวรดก็ เผื่อมันแบบโตถึงหนึ่งร้อย ก็ฝักบัวน่าจะหมดไปหลายร้อยอัน แต่นี่ใช้แค่ฝักบัวห้าอันเท่านั้นเท่านั้นนะครับทุกคน มามามามันมันทำงานแล้วครับทุกคน ทำงานแล้วทำงานแล้ว รอดูรอดูรอดู มาแล้ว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  รดเลยรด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 อ่าแค่นี้พอดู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 ทุกคน ดูนะดูนะ ปังนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย โตเต็มที่แล้วนะครับทุกคน เนี่ยเราก็ปั๊มได้แบบทำต้นใหญ่ปั๊มได้แบบเรื่อยๆเลยนะ แต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาทำต้นใหญ่มาสาธิตให้ทุกคนดู นี่ก็จะเป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามานำเสนอให้ทุกคนเอาไปลองใช้กันได้ครับ มันดีมากๆเลยครับ คือผมใช้ ใช้ปะปั๊มต้นยักษ์นะครับเนี่ย หมดรีกิเมอร์ไปประมาณสามสิบอันกว่าๆนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สำหรับปั๊มต้นใหญ่ครับ ผมไม่ได้ใช้กระรอกไง ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บายครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ